วิธีการตั้งต่อง มีอุปกรณ์2อย่างก็คือปากกา2ด้ามค่ะ เราต้องใช้ในการตั้งต่อง เพราะว่าปุ่มต่องของเรานะคะ มีความแข็ง บางทีการกดด้วยมือก็ไม่สามารถที่จะทำให้เราสามารถที่จะกดได้นะคะ ทีนี้การตั้งต่อง step ที่1นะคะ ถ้าเราพบว่า เกิดเหตุการณ์ไฟดับไฟตก ก็จะเป็นเหตุให้ทำให้สัญญาณต่องนะคะ ดับไปนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดจากเครื่องสำรองไฟเสีย อาจจะเกิดจากไฟดับหรือว่าไฟตก ก็จะมีเหตุทำให้เครื่องต่องนะคะ ดับไป ถ้าเครื่องต่องดับไปเสียงต่องก็จะไม่ดังนะคะ ซึ่งเราจะต้องแก้ไขด้วยการทำ step ที่1ก่อนนะคะ ถ้าเราไม่ทำ step ที่1นะคะ การตั้งต่องก็จะไม่ประสบความสำเร็จนะคะ step ที่1ก็คือ วิธีการตั้งเวลาปัจจุบันนะคะ การตั้งเวลาปัจจุบันนะคะ ถ้าเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่เครื่องสำรองไฟดับ นะคะ หรือว่าไฟตกนะคะ ตรงนี้นะคะ ปุ่มวันปัจจุบันตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือวันอาทิตย์ถูกต้องไหมคะ นี่คือวันอาทิตย์ค่ะ ปุ่มอันนี้เรียกว่าปุ่มวันปัจจุบัน อันนี้คือเวลาปัจจุบันนะคะ ถ้าเกิดเหตุการณ์ไฟตกไฟดับเนี่ย ปุ่มวันปัจจุบันน่ะมันจะหายไปจากหน้าจอนะคะ วันเนี่ยปุ่มสีแดงที่โชว์ตามวันค่ะ มันจะไม่โชว์ขึ้นในจอเลยนะคะ แล้วเวลาที่เราเห็นอยู่เนี่ย มันก็จะกลายเป็นตรงหมายเลข1ก็จะเป็นเลข0เลข2ก็เป็นเลข0เลข1ก็เป็นเลข0ตรงเลข8ก็เป็นเลข0นะคะ ทั้งหมดนี้จะขึ้นเวลา 0000 แล้ว มันก็จะร้องติ๊ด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 ตลอดเวลา นั่นคือเกิดไฟดับ หรือว่าเกิดเครื่องต่องมีปัญหาแน่นอนค่ะ วิธีการแก้ก็คือเราจะต้องตั้งวันปัจจุบันและตั้งเวลาปัจจุบันก่อนนะคะ ก็คือตั้งเวลาปัจจุบันก่อน ซึ่งวิธีการตั้งเวลาปัจจุบันนะคะ ก็ให้เรากดปุ่ม adjust ค้างไว้นะคะ นี่คือปุ่ม adjust นะคะ นี่ค่ะ นี่คือปุ่ม adjust เห็น adjust ที่อยู่ด้านล่างไหมคะ นี่คือ adjust ใช่ไหมคะ ปุ่ม adjust คือด้านบนนะคะ นี่ค่ะ ให้เรากดปุ่ม adjust ค้างไว้ตลอดเวลาที่เราตั้งเวลาและวันปัจจุบันนะคะ ก็คือกดปุ่ม adjust ค้างไว้ แล้วก็กดวันปัจจุบันก่อนนะคะ ว่าสมมุติว่าวันที่เกิดเหตุคือวันจันทร์ถูกไหมคะ เช้าวันจันทร์มานะคะต่องมีปัญหา เราก็กด ปุ่ม adjust ค้างไว้นะคะ แล้วก็เลือกวันปัจจุบันให้เขาก่อนนะคะ บอกเขาว่าอันนี้คือวันจันทร์นะ ก็กดปุ่มวันจันทร์ ให้วันจันทร์มีสถานะเป็นสีแดงแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เกิดเหตุวันไหนก็แล้วแต่ให้กดปุ่มวันปัจจุบันให้เครื่องก่อนนะคะ กดปุ่มวันปัจจุบันขึ้นเป็นไฟสีแดงเสร็จแล้วก็มาเปลี่ยนเวลาให้เป็นปัจจุบันนะคะ เพราะว่าเมื่อไฟตกหรือไฟดับเนี่ยตรงเวลาตรงนี้มันจะขึ้น 00.00 นะคะ เราก็กด adjust ค้างไว้นะคะ ก็คือกด adjust ค้างไว้ตั้งแต่วันปัจจุบันแล้วนะคะ พอเราได้วันปัจจุบันนะคะ เราจะคลายปุ่ม adjust ก็ได้ไม่เป็นไร แต่ว่าก่อนที่จะกดเวลาปัจจุบันก็ให้กดปุ่ม adjust ค้างไว้นะคะ ปุ่ม adjust เนี่ยเราจะต้องกดค้างไว้จนกว่าเราจะตั้งวันปัจจุบันหรือเวลาปัจจุบันเสร็จนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ตั้งเวลาให้เป็นเวลาปัจจุบันนะซึ่งอันนี้ <laughs> มันเป็นตัวอย่างของเครื่องที่ปกตินะ Sayrung อธิบายจากเครื่องที่ผิดปกติ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องตั้งใจฟังแล้วก็จินตนาการภาพตามนะคะ ถึงจะทำได้นะคะ step ที่ 1 ก็คือถ้าคุณละเลยการกดปุ่ม adjust และตั้งวันปัจจุบันและเวลาปัจจุบันก็จะทำให้เครื่องไม่สามารถทำงานได้นะคะ แต่ถ้าคุณทำตามที่ Sayrung อธิบายก็คือกดปุ่ม adjust ค้างไว้นะคะ ปุ่ม adjust เนี่ยค่ะกดค้างไว้นะ แล้วก็เลือกวันปัจจุบันนะคะ แล้วก็ตั้งเวลาปัจจุบันนะคะ ให้เรียบร้อย แล้วหลังจากนั้นเราค่อยทำขั้นตอนที่ 2 นะคะ ซึ่งขั้นตอนที่ 2 ก็คือการตั้งเวลาเพื่อให้สัญญาณต่องดังนะคะ เดี๋ยว Sayrung จะอัดในคลิปถัดไปนะคะ